สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะ กับช่องกินง่ายๆสไตล์บ้านเฮา มื้อนี้ก็สิได้แกงเห็ดใส่ยอดพร้าวนะครับ ใส่ผักหวาน มีหลายอย่างละ เตรียมไว้แล้ว อันดับแรกก็มียอดมะพร้าวครับ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เห็ดขอน เห็ดขอน แล้วก็พริก พริกก็ยังให้ตำอยู่เนาะ หลักๆก็ผักหวาน ผักหวานก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นผักขาครับ ใส่ผักขานิดนึงเนาะ แล้วก็ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่เนาะ นี่ก็เป็นน้ำยานาง คั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตะไคร้ครับ ตะไคร้สับไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ อยู่พี้ นี่ครับ ครับ ต่อไปก็เบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับ ครับ อันดับแรกก็เทตะไคร้ลงก่อนนะครับเนาะ ต่อด้วยพริกครับ ครับ ต่อไปก็ตำให้เข้ากันเนาะ
ถ่ายอยู่บ่
ครับ ต่อไปก็แหลกแล้วเนาะ ครับ ก็เริ่มแหลกแล้วเนาะ ก็โอเคครับ เรียบร้อย ตอนตำก็
แหลกค่ะ
เอาไปเบิ่งตอนเฮ็ดนะครับเนาะ บัดนี้ ครับ อันดับแรกก็ใส่ยอดมะพร้าวออก ใส่ยอดมะพร้าวก่อนนะครับเนาะ ครับ เอาต่อไปเลย เฮาก็ติดแก๊สรอให้มันร้อนเนาะ ครับ เฮาก็รอมันร้อนแป๊บหนึ่งเนาะครับ บัดนี้ก็ใส่พริกเลยครับ ได้ ครับ ต่อไปก็ใส่เห็ดนะครับเนาะ ใส่ไปพร้อมกันไปเลย
บ่ได้ต้มน้ำทิ้ง มันหวานแล้ว
เรียบร้อยครับ รออีกแป๊บนึงครับ ครับ ตอนนี้ก็ฮ้อนได้ที่แล้วล่ะ คือเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ คนเบิ่งนิดนึง ครับ ใส่ผงนัวนะครับ นิดนึง แล้วก็เป็นน้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัว ใส่ 2 ทัพพีนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลือครับผม ใส่นิดนึง อย่างละนิดละหน่อยครับ ดินใส่เฮาไง
รอเห็ดสุก
ครับ ต่อไปรอเห็ดสุกเนาะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครับ กะเห็ดอิหยังกะสุกแล้วเนาะ แล้วกะเปิดฝาหม้อเลย ต่อไปใส่ผักหวานครับ ผักหวาน ครับ ต่อไปก็เป็นผักขาเนาะ ผักขานิดนึง กลิ่นหอมผักขา
ซิม กดลดแก๊สลง
ต่อไปเป็นการชิมครับผม
สอน
สอน เอาไป แซ่บแล้ว
ชิมเห็ดเบิ่งสุก
ชิมเห็ด ต่อไปเป็นชิมเห็ดครับ ชิมเห็ดเบิ่ง
สุกยัง
เห็ดก็สุกแล้ว
ใส่ผักอีตู่
ครับ
แกะเลย
ผักอีตู่ครับ ลำดับสุดท้าย
รสชาติโอเคแล้ว
รสชาติโอเคแล้ว
ปิดแก๊สเลย
ต่อไปสุดท้ายปิดแก๊สครับผม นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้เนาะ เป็นการเสร็จเรียบร้อย ครับ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ท่านี้ก็เป็นเห็ดเป็นหยังครับ ต่อไปก็กินเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ